อ่าหลายๆคนนะคะก็จะถามว่าเราสามารถที่จะใช้เรตินอลคู่กับตัว active ingredient อื่นๆได้ไหม ก็คำตอบก็บอกเลยอะค่ะว่าได้ค่ะ แล้วก็จะมีบางตัวที่ใช้คู่กัน แล้วก็เสริมให้ประสิทธิภาพของการรักษาเนี่ยดีขึ้น ยกตัวอย่างเช่นคู่แรกเลย ถ้าเราอยากจะใช้เรตินอลคู่กับ glycolic acid หรือที่เป็น เอ เอช เอ เนี่ยนะคะ มันก็จะช่วยเสริมในเรื่องของรอยดำ ช่วยในเรื่องของสิวได้ แล้วก็การใช้ระยะยาวก็จะช่วยในเรื่องของการลดริ้วรอยที่ตื้นๆได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องระวังเพราะว่าทั้งสองตัวก็จะมีการระคายเคืองได้ในบางราย เพราะฉะนั้นก็คือแนะนำว่าอย่างนี้ค่ะ ก็อาจจะใช้วิธีสลับวันกัน สลับวันเว้นวัน หรือว่าให้ใช้ตัวหนึ่งเช้าหรือตัวหนึ่งเย็นก็ได้ค่ะ ส่วนถ้าใครที่อยากจะเสริมความชุ่มชื้น เพราะว่าตัวเรตินอลเองบางทีก็จะทำให้เกิดการระคายเคือง แล้วก็ทำให้ผิวแห้งได้นะคะ ก็อาจจะใช้ตัวเรตินอลคู่กับ hyaluronic acid หรือว่ากลุ่มที่เป็น ceramide ก็จะช่วยเติมน้ำให้ผิวทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้นได้ แล้วก็จะทำให้ผิวระคายเคืองจากเรตินอลน้อยน้อยลงค่ะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือการใช้เรตินอลคู่กับไนอาซินามายกับตัว bisabolol อันนี้ก็จะดีในแง่ของการช่วยเรื่องลดสิวได้ทั้งคู่นะคะ แล้วก็จะช่วยตัวไนอาซินามายกับ bisabolol ก็จะช่วยลดการอักเสบผิวได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็จะใช้ได้แล้วก็ช่วยคุมให้สิวอักเสบดีขึ้นได้ด้วยค่ะ การใช้เรตินอลกับวิตามินซีก็ใช้คู่กันได้เหมือนกัน อันนี้มีคนถามเยอะมากว่าใช้ห้ามใช้คู่กันหรือเปล่า แต่ความจริงอ่ะใช้คู่กันได้ค่ะ แล้วข้อดีของเขาก็คือสามารถช่วยเสริมในเรื่องของริ้วรอยรอยดำ แต่ระวังแค่การระคายเคือง โดยเฉพาะถ้าเป็นวิตามินซีในรูปของ ascorbic acid ก็จะระคายเคืองได้เยอะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำเหมือนในกลุ่มที่เป็น glycolic ค่ะ ก็คืออาจจะทาสลับวันกัน หรือว่าวิตามินซีเช้าเรตินอลเย็นอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ สุดท้ายถ้าใครอยากเสริมในเรื่องของ anti aging ลดริ้วรอยก็อาจจะใช้เรตินอลคู่กับกลุ่มที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ ยกตัวอย่างเช่นเปปไทด์ต่างๆ เช่นตัว Matrixyl เป็นต้นค่ะ